ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กองศีล บางคนจะชงนว่าทำไมจึงกลับไปกลับมาขอให้รู้ไว้เสมอว่ากล่าวตามลำดับอักษร ไม่ใช่กล่าวตามลำดับหลักธรรมะ คำว่ากองศีลนี่ก็เหมือนกันจะอธิบายโดยละเอียดข้างหน้าในคำว่าศีล เดี๋ยวนี้จะ อธิบายพอ รู้จักข้าวเงื่อน คำว่าศีล ก็แปลว่าปกติ แล้วก็มุ่งหมายเฉพาะกายกับวาจาปกติ ก็เรียกว่าศีลได้แล้ว โดยส่วนใหญ่ก็มีอยู่สองระดับ คือศีล สำหรับผู้ครองเรือน กับศีลของผู้ที่ไม่ครองเรือน ซึ่งมีความสูงต่ำกว่ากัน ที่เป็นคฤหัสถ์ครองเรือนก็มีศีลห้า และศีลอุโบสถ อย่างที่ทราบกันอยู่ ศีลห้าถือเป็นหลัก ประจำ ศีลอุโบสถนั้นเป็นโอกาสเป็น ถือตามโอกาสพิเศษ ที่นี่ ก็มาถึงศีลบรรพชิต ที่กล่าวไว้ ในพระบาลีโดยตรง ในฝ่าย วินัยปิฎกก็คือปาติโมกข์ ซึ่งมีจำนวน227สิกขาบท ดูได้ที่คำคำนั้น ที่มีคำว่าศีล ที่มีที่มาใน สุตตันตปิฎกหรือโดยหลักธรรมะ ซึ่งจะ จัดเป็น หมวดหมวด ควรจะทราบดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสกับ พระเจ้าแผ่นดินบางองค์ตรัสแก่พราหมณ์บางคนในที่มาหลายแห่งพูดถึงศีลอันสมบูรณ์ของภิกษุ ซึ่งต่อมาเรามาแบ่งเรียกกันว่าจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีล แต่ตามพระพุทธภาษิตไม่ได้แบ่งอย่างนั้น เนื้อความนี้มีว่า ดูก่อนมหาราชะ ภิกษุ เป็นผู้มีศีลสมบูรณ์ เป็นอย่างไรเล่า มหาราชะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาตวางท่อนไม้และศาสตราเสร็จแล้วมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์ในสัตว์ทั้งหลาย แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละอทินนาทานเว้นขาดจากอทินนาทานถือเอาแต่ของที่เขาให้หวังอยู่แต่ของที่เขาให้เป็นคนสะอาดไม่เป็นคนขโมย แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุ เป็นผู้ละกรรมอันไม่ใช่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์โดยปกติประพฤติห่างไกล ประพฤติขาด เว้นขาดจากการเสพเมถุนธรรม แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้ละมุสาวาทเว้นขาดจากมุสาวาทพูดแต่ความจริงรักษาความสัตย์มั่นคงในคำพูดเชื่อถือได้ ไม่กล่าวให้ผิด ต่อโลก แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้ละคำส่อเสียดเว้นจากคำส่อเสียดฟังจากข้างนี้แล้วไม่เก็บไปบอกฝ่ายข้างโน้น เพื่อ ให้ฝ่ายนี้แตกกัน หรือฟังจากข้างโน้นแล้วไม่นำมาบอกฝ่ายนี้เพื่อฝ่ายโน้นแตกกัน แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้วให้กลับ พร้อมเพรียงกัน แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้เว้นการกล่าวคำหยาบเสีย กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษเสนาะโสตให้เกิดความรักเป็นความฟูเป็นคำฟูใจ ที่ชาวเมืองเขาใช้พูดกันเป็นที่พอใจของมหาชน แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุ ละคำพูดที่โปรยประโยชน์ คือเว้นขาดจากพูดเพ้อเจ้อ กล่าวแต่ ในเวลาสมควรกล่าวแต่คำจริงเป็นประโยชน์เป็นธรรมเป็นวินัยมีที่ตั้งมีหลักฐานมี เวลาจบสิ้น สมควรแก่เวลา แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นี่คอยสังเกตเห็นว่าได้แก่ ศีล ทางกาย3ทางวจี4รวมเป็น7ถ้าต่อมาในหนังสือชั้นหลังนี้ก็ใช้ บวกได้เพิ่มอาชีวปริสุทธิเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าศีล8มีอาชีวปริสุทธิ์เป็นที่8อย่างนี้ก็มี ทีนี้ก็มาถึงหมวด ที่ว่า ภิกษุ จะเว้นจากการทำลายพืชคามและภูตคาม เป็นหัวข้อหมวด เว้นจากการฉันในเวลาวิกาล เว้นขาดจากการ เล่นทุกชนิด เว้นขาดจากการประดับตกแต่งเว้นขาดจากที่นอนสูงใหญ่ เว้นขาดจากการรับข้าวเปลือกเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบเว้นขาดจากการรับ เด็กหญิง และผู้หญิง เว้นขาดจากการรับทาสหญิงทาสชายเว้นขาดจากการรับแพะแกะไก่สุกรช้างโค มา เว้นขาดจากการรับที่นาที่สวน เว้นขาดจากการ รับใช้ เป็นทูตไปในที่ต่างๆให้คฤหัสถ์ เว้นขาดจากการซื้อขายเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่ง การลวงด้วยของปลอมการฉ้อด้วยเครื่องนับ เว้นขาดจากการโกง ด้วยสินบนด้วยการล่อลวง เว้นขาดจากการตัดการฆ่าการจองจำการซุ่มทำร้ายการปล้นการกรรโชก แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งหนึ่ง ทีนี้ก็จะแยกหมวดเป็นหมวดหมวดไปทีหนึ่ง แล้วก็ แจ้งรายละเอียดของหมวดนั่น หมวด หนึ่งหมวดที่ว่าด้วยพืชคาม ว่าด้วยการไม่ทำลายพืชคามภูตคาม ก็มีว่า สมณพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายโดยศรัทธา แล้วก็ยังกระทำพืชคามภูตคามให้กำเริบ พืชอะไรบ้าง พืชที่เกิดแต่รากพืชที่เกิดแต่ต้นพืชที่เกิดแต่ผลพืชที่เกิดแต่ยอด พืชที่เกิดแต่เมล็ด ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการทำพืชคามภูตคามเห็นปานนั้น แม้นี่ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง นี่หมายความว่าภิกษุ ไม่ทำลาย พืชคาม คือพืชพันธุ์ที่ยังเป็นเพียงพืชยังไม่ได้เพาะปลูก และทั้งพืชพันธุ์ที่ปลูกเป็นต้นเป็นลำลงไปแล้วเนี่ยเรียกว่าทั้งพืชคามและภูตคาม นี่หมวดถัดไปภิกษุผู้มีศีลไม่ทำการสะสม ไม่สะสมข้าวบ้างไม่สะสมน้ำดื่มบ้างไม่สะสมผ้าบ้างไม่สะสมยานพาหนะบ้าง ไม่สะสมเครื่องนอนบ้างไม่สะสมของหอมบ้างไม่สะสมอามิสบ้าง ที่หมวด ไม่ดูการเล่น ไม่ดูฟ้อนไม่ ฟังขับไม่ฟังประโคม ไม่ดูอะไรต่างๆเป็นรายละเอียดมากกระทั่งไม่ดูชนโคชนแพะชนแกะ ไม่ดูเขา รำไม้รำมือชกมวยรบกัน ตรวจพลตั้งทัพ นี่หมวดไม่เล่นการพนัน คือภิกษุไม่เล่นการพนัน นี่ระบุอย่างที่มีในครั้งพุทธกาล บางอย่างก็ไม่มีในเวลานี้นะ คือไม่เล่นหมากรุกชนิดแถวละ8ตาบ้าง10บ้างไม่เล่นหมากเก็บไม่เล่นชิงนางไม่เล่น หมากไว้โยนห่วงไม้หึงเล่นฟาดให้เป็นรูปต่างๆไม่เล่นทอดลูกบาศก์ไม่เล่นเป่าใบไม้ เป็นตัวอย่างพอแล้ว ที่หมวดที่ไม่นอนบนที่นอนสูงใหญ่ ไม่นอนบนเตียงที่มีเท้าสูงเกินประมาณไม่นอนบนเตียงที่ทำเป็นรูปสัตว์ร้ายบนผ้า ขนสัตว์ขนยาวบนเครื่องลาดที่มีนุ่นภายใน เครื่องลาดบนหลังช้างเครื่องลาดบนหลังม้า เครื่อง นอนมีหมอนข้างแดงอันนี้ หมวดหนึ่ง หมวดไม่ประดับตกแต่งร่างกายคือไม่อบตัวไม่เคล้นตัวไม่อาบอย่างสำอางไม่นวดเนื้อไม่ส่องดูเงาไม่หยอดตาให้มีแวว ไม่ทัดดอกไม้ไม่ทาของหอม ไม่ถือไม้ถือ ไม่ถือกล่องกลักอันวิจิตรไม่ผูกดาบไม่ผูก พระขรรค์ไม่ใช้ร่มและรองเท้าอันวิจิตร อย่างนี้เป็นต้น ที่หมวดไม่พูดเดรัจฉานกถา ไม่พูดเรื่อง บ้านเรื่องเมืองเรื่องเจ้าเรื่องนายเรื่องโจรเรื่องอำมาตย์เรื่องกองทัพเรื่องของน่ากลัวเรื่องข้าวเรื่องน้ำ เรื่อง บ้านนอกเรื่องในกรุงเรื่องหญิงเรื่องชาย เรื่องคนกล้าหาญเรื่องแปลกประหลาดต่างๆ ที่หมวด ที่ไม่กล่าวคำแข่งแย่งกัน คือเว้น จากการพูดแข่งแย่งกันว่า ท่านไม่รู้ทั่วถึงข้าพเจ้ารู้ทั่วถึง ท่านจะรู้ทั่วถึงอย่างไรได้ท่านปฏิบัติผิดข้าพเจ้าปฏิบัติถูก ถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ถ้อยคำของท่านไม่เป็นประโยชน์ที่พูดก่อนท่านพูดทีหลังที่ควรพูดทีหลังท่านพูดก่อน สิ่งที่ท่านเชี่ยวชาญคล่องแคล่วนั่นเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้ว ท่านถูกข้าพเจ้าข่มได้แล้วก็ถอนคำพูดเสียเถิดอย่างนี้เป็นต้น ที่หมวดที่ไม่ทำตัวเป็นทูตรับใช้ของคฤหัสถ์ก็มีว่า ไม่รับใช้พระราชาไม่รับใช้อำมาตย์ของพระราชาไม่รับใช้กษัตริย์ไม่รับใช้พราหมณ์ไม่รับใช้คฤหบดีไม่รับใช้เด็กๆเป็นต้นจะใช้ว่าไปที่นี่ไปที่โน่นนำสิ่งนี้มานำสิ่งนั้นมา ที่หมวดไม่ล่อลวงชาวบ้านก็มีว่า ไม่แสวงหาลาภด้วยลาภ เอาของเล็กน้อยไปให้ที่ แห่งหนึ่งแล้วก็ได้ของมากกว่า ไม่หลอกลวงไม่กล่าวคำพิรี้พิไรจนได้สิ่งนั้นนั่นมาไม่พูดด้วยเล่ห์ด้วยใน ไม่พูดให้ทายกทายิกาเกิดทะลุมุมานะขึ้นมาในการให้ ไม่เอาของน้อยต่อเอาของมีค่ามากอย่างนี้เป็นต้น ที่หมวดที่ไม่เป็นหมอทายโชคลาง ก็มีว่า ไม่ทายลักษณะในร่างกายไม่ทายนิมิตดีร้าย ไม่ทายอุกกาบาต ไม่ทายของหายไม่ทายทำนายฝันไม่ทายโชคชะตาไม่ทายผ้าหนูกัด ไม่เป็นหมอผีไม่เป็นหมอทำยันกันบ้านเรือนไม่เป็นหมองูไม่เป็น หมอดูรอยสัตว์ อย่างนี้เป็นต้น ที่หมวดไม่ทายลักษณะสิ่งของ คือไม่เป็นหมอทายลักษณะแก้วมณีเช่นเพชรเป็นต้นไม่ทายลักษณะผ้าไม่ทายลักษณะไม้เท้า ศาสตราอาวุธลักษณะหญิงชายลักษณะเด็กลักษณะทาสลักษณะทาสี ลักษณะช้างลักษณะม้าลักษณะกระบือโคแกะ เป็นต้น ที่หมวดที่ ไม่ทำนายการรบพุ่ง คือไม่ดูฤกษ์ยามญาตราทัพให้แก่พระราชาว่าวันนี้ควรยกออกวันนี้ไม่ควรยกออก วันนี้พระราชาข้างในจากรุกพระราชาข้างนอกจากถอย หรือพระราชาข้างนอกจากรุกพระราชาข้างในจากต้องถอยอย่างนี้เป็นต้น ไม่เป็นหมอ ทำนาย คือไม่ทำนายจันทรคราสสุริยคราสไม่ทำนายดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ว่าจะเดินนอกทางบ้างในทางบ้างจะมีอุกกาบาตจะมีแผ่นดินไหวจะมีฟ้าร้อง จะมีการขึ้นการตกการเศร้าหมองการผ่องแผ้วของดวงอาทิตย์ดวงดาวดวงจันทร์แล้วจะมีผลเกิดตามมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ไม่หมวดไม่เป็นหมอทำนายดินฟ้าอากาศ คือทำนายว่าฝนจะตกดีบ้างฝนจะแล้งบ้างอาหารหาง่ายบ้างอาหารหายากบ้าง ด้วยการ คิดด้วยการคิดเลขด้วยการประมวล อย่างนี้บ้าง ไม่เป็นหมอหมวดไม่เป็นหมอดูฤกษ์ยามคือไม่เป็นหมอดูฤกษ์อาวาหะวิวาหะ ฤกษ์ผูกมิตรฤกษ์ ทำลายศัตรูโรคการเก็บสะฤกษ์การเก็บสะสมทรัพย์ ตลอดถึงการร่ายมนต์ต่างๆเพื่อกิจการนั้นมีการทำพิธีบวงสรวงพระอาทิตย์บวงสรวงมหาพรหม อย่างนี้เป็นต้น หมวดไม่เป็นหมอผีหมอยา คือไม่ทำหน้าที่บนขอลาภต่อเทวดาด้วยการบวงสรวงแก้บน สอนมนต์กันผี ทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทย เรื่องพิธีปลูกเรือนบวงสรวงในที่ปลูกเรือนเรื่องพ่นน้ำมนต์เรื่องบูชาเพลิง อย่างนี้เป็นต้นบ้าง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดอย่างนี้ไม่ประกอบเดรัจฉานวิชา เห็นปานนี้เสร็จแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้มีศีลสมบูรณ์อย่างนี้แล้วย่อมไม่แลเห็นภัยแต่ที่ไหนๆเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วย่อมไม่เห็นว่าจะมีข้าศึกมาแต่ไหน ภิกษุประกอบด้วยกองศีลอย่างนี้แล้วก็เป็นผู้หาโทษไม่ได้ นี่เรียกว่าเป็นผู้ มีศีลอย่างบรรพชิต สรุปอานิสงส์ไว้ว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีล ประกอบไปด้วยปาติโมกขสังวรสมบูรณ์ด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นภัย แม้ในโทษที่มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย อย่างนี้เรียกว่าอธิศีลสิกขา สำหรับบรรพชิตโดยตรง จะเห็นได้ว่าเป็นกองศีลที่ใหญ่โต จึงเอามาบอกให้ฟัง ที่นี่ในชั้นต่อมาในชั้นหลังเช่นในสมัย ร้อยกรองคัมภีร์วิสุทธิมรรค ก็ได้บัญญัติกองศีลไว้ ว่า มีสี่กอง เรียกว่าจตุปาริสุทธศีล ศีลที่หนึ่งเรียกว่าปาติโมกขสังวรคือสังวรตามพระปาติโมกข์ทั้งหมด ศีลที่สองเรียกว่าอินทรียสังวรคือสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ศีลที่สามเรียกว่าจตุปัจจยปัจจเวกขณะคือพิจารณาปัจจัยสี่ ศีลที่สี่เรียกว่าอาชีวปริสุทธิคือหาเลี้ยงชีวิตโดยชอบนี่เรียกว่าจตุปาริสุทธศีล แม้ว่าจะไม่มีในพระไตรปิฎกไม่เคยมีในพระพุทธภาษิตก็ถือเป็นหลักปฏิบัติกันมาอย่างเข้มงวด เป็นเครื่องวัด แต่ดูแล้วมันเป็นความหมายที่กว้างไปเช่นอินทรียสังวรนี่ตามธรรมดาจัดเป็นสมาธิ แต่ในที่นี้จะเอาแต่เพียงว่า เมื่อมีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่แล้วมันทำให้มีศีลได้ง่ายขึ้น ส่วนจตุปัจเจเวกขณะนั่นที่แท้ก็เป็นเรื่องของปัญญาพิจารณาปัจจัยสี่ ในที่นี้ก็ต้องเอาแต่เพียงว่า เป็นผู้ไม่บริโภคปัจจัยอย่างพลุนพลัน ให้พิจารณาเสียก่อนก็พอจะเรียกว่าเป็นศีลได้ ส่วนการเลี้ยงชีวิตโดยชอบนั่นก็เป็นศีลโดยตรง เช่นเดียวกับปาติโมกขสังวร